สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพอกันอีกแล้วค่ะก็สาวเราน่นแก่บางค่ะเมื่อน,น,น,นี้สาวดนหยุดงานฝนตรงเหมือเลยเมื่อนี้วันจันนานาหนินาสุดบ่ดห้าแปงเลยเคียงคิวนิดเดียวอยู่บ้านนะวันพักผ่อนเพิ่งออกไปซื้ออันนู้ไปซื้อแล้วกินมาเมื่อนี้ได้เฟอมากินแรงเฟออาหารเวียดนามทุงนี่อันสิบสองเหรียญ สิบสองเหรียญเคืงองพ่อป้านูสร้างอันนี้พิเศษย่งืคือมีแบบพอมตืมีแอมมินเนอรูไอเอ็มูเ <laughs> จมได้กับเผ่าไก่ เฮียเฮียใส่ถัวไนูเฮียเหรอเพื่อนบ่าหินเฮ้ยี่ไทยฟูระเย็เวียดนามีเวียดมานนี่หยาให้คอเวียดมานี่น้ำจุ๊บน้องนำซีรีโอ้ยสุกี้นี้แม่ วังวังขากับไปซื้อกว๋วยเตี๋ยวไปซื้อกว๋วยเตี๋ยวเป็นห้ามแล้วก็อันวังขาวังละทางกลับมากับจอดซื้อลอตเตอรี่ลอตเตอรี่โอ้ยงามไร้ขนาดจอดซื้อลอตเตอรี่เพื่อมันถือวันที่หนึ่ง สีแดงสิได้ใหญ่กลับไปยุ่เมืองไทยกุญเล่สิแดงใหญ่กลับไปยุ่เมืองไทยเหรอแม่นบอกไม่สิได้ไปยุ่เมืองไทยอยู่แล้วก็ซื้ออันแคบหม้มาก,กินนะําซื้อมาสองหอ่อซื้อมาตลาดขายลอตเตอรี่ข้า,าแตอทำไมจะเตรียมแซวด่วนส่วนอยู่ใช่หรอชื่อมีส่วน ค่ะลูกไปเอาสอนเด้โ <O, S 1> ป่งโป่งเพราะว่าเขาเขาสามมาเลือกได้์ม c ช o อยส์นูเลือกเอาอันสามิกีบกับเนื้ออันอันอันบางๆเลยไหมบีฟบีฟบีฟวิสเกตนี่ไหมสองอย่างกับเพิ่มล <c oughs> ูกชิ้นเอาใส่น้ำซุปกันเอาไหใส่ซอสกัน เผ็ดหนูต้องไปเอาไปเอาพริกขุ่มมาใส่กันบักพริกเผาบักพริกเผาสาวดอนเหมิดต้องใส่บักพริกขุ่มจะบอกพริกขุ่มอันนี้มันมัเผ็ดจรอกเอาคาซัตหัวเขาเลยซุก,กีินี้แม็กซูก,กิอะคนเด็กจะใส่อะไรว่าวทอดมัน เผ็ดว่เผ็ดพะนะเผ็ดยู่ มากแลยค่ะมากินอันก๋วยเตียวเวียว,ว,ยวนามวาสาวุธอรเดี๋ยวให้เป็นแก่ๆเป็นยังสีหละหน้าตาก๋วยเตียวเวียว,ว,ยวนามปาก กินหลักก็ตั้งปรับภูมิไทยทอดสดอยู่สองสาวอุดอนข้นไก่บ้านหนูมีโหัละผ้าหนูเหมือนจะมาใส่กันก็แซ่บมันมีผักมันกรแซ่บมันมีผัก,กหลายพร้อมพร้อมเป๋ปกติบางลาข้าเจ้าจก็ให้พร้อมเปเข้าวนึ่เดชเวลาเขาจะกินกว๋วยเตี๋ยวเวียดนามน,นะไปกินเปอร์นะ่ะขาเจ้าจะ,จะให้พร้อมเปเข้ามา่งหอม บ่มีค่ะบูเป็นสาวอุดอนหล้เมื่อได้กินพักบ่ร้ายนี่รู้สึกว่ากินเขาโบอุ่นทองเขอสาวดอนนางสั้นเข่าเลยเด้อค่ะขออนุญาตนางสั้นเขา่ากินแล้วบาด

นูไปซื้อ,อยากแก้ปวดขามาให้แม่ได้ซ้มยี่ห้อคุณ่ะแล้วก็ได้อันแน่วอันพันเขาให็นเราแล้วก็ได้เสือมากแรงสองตัววันแม่นะสื่อส่งเห็นเลา แต่ว่านูจะไปโพสหาในกลุ่มอะไรไหมคะกลุ่มคนไทยอ่ะแถวดีซี่บนนี้เนี่ยเพราะว่าเขาจะรับหิวของกับมันจะถูกกว่าเวลาเขาส่งน่ะเหมือนนูสื่อของแต่ละเทือนอ่ะประมาณบวบแห้ง ต่ว่าค้าส่งนะ่ะแห้งกว่าข้าของเวลาข้าเจ้าหิวของกับเจ้าจะคิดประมาณว่าก,กิโลละ16หรือว่า18เหรียญประมาณเนี่ยค่ะ mm hmm. จะสิข้าที่ถือกว่านะ <c oughs> แต่ถ้าข้าส่งของไม่ถือประมาณถ้าไปจะหนี่ก็สือประมาณ3โล่4โล่ถ mm ึง hmm. จะแห้งออกมาหรอกแต่อันขาทรงอันกับคนอื่นหิวของอะไม่จะถือกว่า Word of the place, my i do right, well, right. not right. I don't right. get confused about I it am know which one's mine. I can it out. Julian, I'm collecting. 你爸是不搞太了？弟呢？弟哥带宝宝，他妈骂他了。 แล้คือตอหนูคือตอว่อเวลากำแมออ่หลอบหนาปีหนาเสื้อผแม่ไปเที่ยวใชน <S <S ้นอกเนี่ยแต่หนูนไม่ได้บอกแล้วนะว่าหนูสิท่บกกัน น้มมากไปเที่ยวก็นเป็นพุทโธที่นุกไปเลตือตือบ้าไปเยอะ oh, น่าไปหาจังไม่ใช่เนออะไรโน้ว่าสันเพาวันกิสา่อนอะังใว่าจะกลับทุกสองปีวันนี้ เวลามันเปลี่ยนบ่าค่ะวันนี้เวลาอันแม่เถามากสิคือเวลาอาันเขาเม็นแบบนิยามกันแต่งตลอดที่วิตบมดหรอแมันก็สิมีมือเหมือนเวลาหนูก็เลยอยากจะอ่เหตดเวลาให้มันเด้หลายที่สุดนะเพราะว่าแม่กันนะับมือเถาไปเรื่อย อาจจะกลับอาจจะกลับปลายปีเหมือนหลักต้นปีบ่เป็นปลายปีต้นปีว่าชิกล้าไปหาเราทุกปี ดูสิงเงิเนเดือเจ่าแพงแบงค์ืนสีสีส่วนนว่น,นวประมาณเกือบสามเหลียน looks like we've got company. Yeah. Good afternoon, gentlemen. Good afternoon, officer. What can I do for you? This is Mr. Laney. I'm still the resident of this show. This is trailer park supervisor. This is my aunt. Hi, aide. I'm Randy, weekend trailer park supervisor. Mm -hmm. Randy Laney, trailer park supervisor. No. That's strange. I'm looking for a Randy Laney, wears track pants, rides a 1975 New Yorker, passenger side door missing. Do either of you know anyone in this description? Aware. Hey Jimmy, what's going on, man? Alright, mind your own business. Yep, oh, my so long man. how are you? Eh? Huh? So long. So long? Scott, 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 Scott. Hold on for a second. Oh what? yeah. So long. Yeah, some something at Pamera, but I never right. used that word. What oh, was that one? You? What's your dad? I mean, goodbye I'll see you. <laughs> I don't like the sound of that. All right, all right, all right. Sort of are we go? We're going to do with you, the Fuck that, That's bullshit the the fucking are here. It's your fault. Thank like you, fucking you don't you up the there, <laughs> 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 Keep holding <laughs> nothing how long have you been? How long have you been a policeman? No, thank you. Where'd you try it? The Ontario Police Academy. Mm. Crispy Square? No. Yeah. So we've had a lot of reports of barbecues being stolen when in the subdivision. Okay. But, uh, I've had, uh, I had a feeling that this Ricky character might be involved. Yeah, probably Ricky stole my barbecue this morning. I can prove it. Yeah, no, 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 no. You see, Mr. Laney, that's what I'm talking about. สิบห้าที่เราเต้าดอนี่ไปแล้วค่ะเต้าดอนไม่อยากให้คลิปเดินเกินสิบหาความจริงเียาววดข้นฉีน่ลำค้างเาสัตวเาดอนลาบแล้วค่ะขคุณเรราทุดคนที่ตามตากเาหันหลัไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบายบาย